ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนุชเองนะคะ วันนี้นุชก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เกี่ยวกับการดูแลเส้นผมทำให้เส้นผมเนี่ยมีสปริงเหมือนมีชีวิตชีวาอยู่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ไม่เสียทรงง่ายมาแนะนำค่ะ และสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ตรงหน้านุชตรงนี้นะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ของ L'ANGEL ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า Curl Down Control นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นครีมผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยจับลอนผมให้อยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ดัดถาวรนะคะ หรือว่าใครที่เหมือนนุชที่บางวันเนี่ยเปลี่ยนสไตล์เป็นสาวผมลอนบ้างผมตรงบ้างแบบนี้นะคะ กับการใช้แกนลอนไฟฟ้า ก็สามารถใช้ได้อีกเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสำหรับเจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะจะมี ความพิเศษนะคะ อยู่ตรงที่ว่าเขามีความยืดหยุ่นค่ะ เป็นพิเศษเลยโดยที่ข้างในเนี่ยนะคะ มีเนื้อเหมือนเป็นไฟเบอร์ เป็นยังไงเดี๋ยวมาลองให้ดูกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเห็นไหมคะว่าพอนุชบีบครีมมาแล้วก็จะเหมือนหน้าตาเหมือนครีมทั่วไปธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้านุชตบมันลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีความอัศจรรย์เกิดขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เห็นไหมล่ะคะว่ามันต่างมากเลยนะคะ แล้วก็วิธีใช้ง่าย ๆ ค่ะ หลังจากที่คุณตบเสร็จแล้วนะคะ ก็ จับใส่ผมแบบนี้เลยค่ะ โดยที่ขยำขึ้นนะคะ จะช่วยทำให้ลอนเนี่ยล็อกอยู่ทรงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ และที่สำคัญค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถให้คุณใช้ได้ทุกๆวัน แล้วก็ยังช่วยบำรุงเส้นผมที่บำรุงลึกถึงรากผมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังทำให้เส้นผมของคุณเนี่ยไม่แตกไม่แห้งง่ายสำหรับใครที่แบบลอนผมหรือว่าทำผมบ่อยๆนะคะ จะมีปัญหาอยู่แล้วเรื่องของผมที่แห้งกรอบนะคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้ผมของคุณเนี่ยเสียน้อยขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้บำรุงรักษาผมของคุณได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ยังไม่มีกลิ่นเหม็นนะคะ ก็คือมีกลิ่นหอมนั่นเอง แล้วก็ยังไม่เหนียวเหนอะหนะด้วย เพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้จาก L'ANGEL นะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้ค่ะสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ เดี๋ยวนุชจะติดลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปหาซื้อกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย